สวัสดีชาวโจรสลัดทั้งหลายนะครับวันนี้ก็ เห็นไหมฮะทุกคนผลอะไรผมอยากจะอวดทุกคนนะครับผมยังไม่เคยกินนะผมเพิ่งกินมามันคือผลมังกี้นะครับไม่ใช่ครับผลมังกรนะทุกคน <laughs> นะครับก็ยังไม่เคยกินเลยนะครับคือผมสังเกตเห็นหลอดนะฮะทุกคนมันมีเกจที่คล้ายๆกับของผลพิษนะทุกคนผลเวนอมอ่ะ อันนี้มันชื่อว่า Fury Meter นะทุกคนโอ้โห คือ skill มันมี5 skill เลยด้วยกันน่ะซึ่งผมยังไม่ได้เก็บเลยนะฮะวันนี้เราจะแปลงร่างเป็นผลมังกรกันแล้วทุกคนรู้สึกตื่นเต้นนิดๆก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะฮะทราบกันหรือยังครับว่า Blox Fruits เนี่ยสามารถเล่นได้บน Android ด้วยการต่อเมาส์และคีย์บอร์ดบลูทูธนะครับสามารถให้อารมณ์การเล่น feeling เหมือนกับการเล่นบน PC ตีมอนลงดันล่าบอสได้แบบไม่ขัดใจก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ใต้ด้านล่าง description นะครับช่วงนี้มีโปร 12.12 นะครับราคา300 กว่าบาทได้ทั้งเมาส์ทั้งคีย์บอร์ดนะฮะราคานี้ไม่มีที่ไหนอีกแล้วครับกดสั่งซื้อเลยฮะ โชคดีที่คนอย่างผมนั้นเป็นคนขี้เกียจผมได้จัดการซื้อ mastery คูณ2มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไอ้ผลนี้นี่มันเปิดขายยากมากๆเลยทุกคนและผมก็เพิ่งได้กินมันครั้งแรกอ่ะเดี๋ยวผมจะสาธยายให้ฟังนะในคลิปนี้ว่าความโหดเถื่อนดิบเนี่ยของผลมังกรเนี่ยมันจะสมราคาอย่างที่ มันแพงหรือเปล่านะทุกคนโอเคเรามาเปิดซิงมอนชุดแรกกันก่อนทุกคนนะครับผมอยากจะดูการไหลของ อะไรวะไหลของเลเวลอ่ะทุกคนมันน่าจะสะใจดีอะนะ เดี๋ยวดาบผมมันแรงเกินไปเปล่ากลัวว่าดาบจะ last shot monster ของ skill มังกรไปโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวทุกคน ผมว่าแล้วผมลืมอะไร What ใช่จริงด้วยทุกคนลืมอัพพลังผลปีศาจมาทำไมถึงไม่แรงว่าแล้ว โอ้โห 2,500 เลยวะเนี่ยทำไมมันแพงอย่างวะตังม่วงโอ้มี 15,000 ทุกคนสบายสบาย ชัวร์เขาให้เฮ้ยทำไมเกิด damage ขึ้นที่ตัวผมเมื่อกี้ ไม่เข้าใจ โอเค reset สับนะครับเราจะใช้ skill ดาบเอ้ยไม่ใช่ดิ skill มังกรแล้วก็ skill ก็หมัดมังกรอีกอะไรในการฟาร์มนะฮะไปกลับไปที่เดิมกันเถอะ เฮ้ยต้องเปิดฮาคินิดนึงนะฮะเดี๋ยวน้องๆบอกว่าผมทนไม่ได้ที่พี่ไม่เปิดฮาคิ มันขัดใจขัดหูขัดตาผมเหลือเกิน <laughs> โอเคเปิดสักหน่อยหนึ่งฮึบจะเฮือ ผมเนี่ยคือผู้เล่นหน้าใหม่นะครับแล้วจะเป็นหน้าใหม่ตลอดกาลเพราะตูไม่ค่อยเข้ามาเล่นนักเท่าไหร่ กูอ่ะเขาให้โอ้โห ได้10,000แต่มอนโคตรกระเด็นเลยทุกคนไม่ค่อยเหมาะกับการฟาร์มมาเปล่า แล้วมอนมันก็อยู่นิ่งๆด้วยนะเป็นไงเนี่ย มันชกเลยชกเลย มานี่มานี่มานี่ รวมกลุ่มกันก่อนแฮะพามอนมารวมกลุ่มกัน เสมือนหนึ่งว่ามอนกำลังประท้วงเรานะครับเพื่อจะเอาชีวิตเรา ตุ้ม มันมีตัวตายแล้วทุกคนโอ้โหอัพกี่เวลวะลุ้น อยากให้มีกิจกรรม EXP คูณ3คูณ4ขึ้นไปอีกนะทุกคนมันจะได้แบบเก็บเวลง่ายๆหน่อยอ่ะ เฮ้ยถ้าตัว F เปิดแล้วว่า ถ้าอะไรอ่ะตัว F เฮ้ยบินได้ทุกคนโอ้ยโกงจัดจัดทุกคน นี่มันน้องๆจากผลพิษหรือมันอาจจะดีกว่าผลพิษด้วยซ้ำอะทุกคนผมว่ามันน่าจะดีกว่านะบินเร็วกว่าผลพิษอะแต่ว่าท่านี้ช่วยทำ damage ได้ปะไม่ได้นะ โอเคบินได้หล่อๆเท่ๆอย่างเดียวนะทำอะไรไม่ได้ ต้มยำทำเกงไม่ได้นะทุกคนแต่ก็โอเคนะมันคงจะเป็นท่าเริ่มต้นแล้วปลดล็อกอีกทีนึงโอ้ยเวล150เลยเหรอใกล้แล้วสินะเวล150ทรมานใจทุกคน มาเวล150 yes ท่าอะไรอะ Draconic Claw นะฮะโหกรงเล็บมังกรไหนดูดิ กูอะเข้าให้โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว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 นี่มันเป็นดาวไถหรือเปล่าทุกคนแต่ว่าไม่ใช่ดาวไถไถนานะทุกคนไม่ได้ไถตังด้วยนี่มันไถคนก็ไถคนนะเป็นท่า movement ที่โอเคนะผมว่านะลองดูอีกทีนึงเมื่อกี้ยังดูไม่ทันโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวไถไปไหนเนี่ย ไถลงทะเลได้เหรอมันดียังไงท่านี้ผมยังไม่รู้เลย แต่เอาเป็นว่ามันใช้หนีได้ดีนะทุกคนจริง ไหนลองกระโดดขึ้นฟ้าดูเฮ้ยจริงดีทุกคน ดีทุกท่าโอ้โหเป็นท่าที่เอาไว้หลบมากกว่านะไม่น่าเอาไว้เข้าไถนะทุกคน หรือยิงได้ทุกคนไหนดูดิ อ๋อ คือเอาไว้ตามมากกว่าอะไรเงี้ยตามแล้วก็หนีอ่ะ ผมว่านะสำหรับ PP มากกว่า สำหรับเอาไปฟาร์มนี่มันแย่นะ <laughs> ผมว่าท่านี้ โอเคทุกคนตอนนี้เวล mastery เกือบจะ300แล้วทุกคน ผมมีความในใจอยากจะบอกทุกคนว่าโอ้โหฟาร์มยากอภิมหาโหดมากฟาร์มได้เฮเฮมากๆเลยทุกคนถ้าเต็ม10คะแนนเนี่ยผมให้ สัก4คะแนนนะฮะ5คะแนนมันเยอะไป <laughs> จริงๆทุกคนมันเป็นตัวที่เหมาะสำหรับการ PP มากกว่านะดูจาก skill อะ skill มันทำให้มอนกระเด้งกระดอนนะทุกคนซึ่งมันเป็นอะไรที่ ไม่ดีซะเลยอะทุกคน ดู skill นะฮะ skill มันแบบเนี่ย skill ที่1เนี่ยมัน มอนมันกระเด็นนะทุกคนแล้วมันแบบนี้ฟาร์มยากดิวะ แต่ว่าถ้า C นะฮะ shower ไอ fire shower เนี่ยโอ้โห แบบแรงว่ะทุกคนเฮ้ยแต่ว่ามันก็ทำให้มอนแบบติดเดินหนืดนิดนึงอ่ะ ซึ่งผมก็ต้องมาฟาร์มในที่ที่ ยังไงอะ มอนกระเด็นแล้วกลับมาหาเราได้ทุกคนก็ไม่ได้แย่มากครับแต่มันก็ไม่ได้เร็วมากอ่ะคือถ้าเทียบกับพระแล้วนี่คือคนละขุมคนละเบอร์กันเลยทีเดียว อ้วเข้าให้ คุณ อันนี้คือแบบเป็นท่า M16 นะถ้าแบบ PP เนี่ยเอาไว้ ตัดฮาคิ ศัตรูเนี่ยมันเป็นท่าที่โคตรเทพมากทุกคนหลังจากที่ผมได้พยายามอย่างบากบั่นนั้นตอนนี้ผมก็ได้ท่าตัววีมาแล้วทุกคน <laughs> โอ้โหแบบฟาร์มยากมากทุกคน ก็ยากระดับหนึ่งอะมันไม่ถึงกับยากมากนักหรอกแต่ก็โอ้โหมันก็ไม่ง่ายทุกคนมาแปลงร่างกันเป็น ซุนโงกุลไม่ใช่ทุกคนเป็นมังกรนะ ก็มาดู skill แรกกันก่อนนะฮะ skill แรกเนี่ยจะเหมือน skill ดั้งเดิมหรือเปล่าครับก่อนแปลงร่าง ปึ๊บชาร์จได้ไม่มีการยิงนะฮะแล้วชาร์จคือหัวนิ่งแป๊บหนึ่งปึ้ง 3,000 นะครับ ก็รู้สึกว่าแรงขึ้นมาป่ะทุกคนผมจำไม่ได้เหมือนกัน skill ตัว X มันตัวเดียวนะครับ ไม่รู้โดนตัวอื่นบ้างเปล่าติดอีกไงทุกคน ติดไฟลวกทุกคนไฟคอกโอ้ติด burn ไป 4,000 นะฮะ ถือว่าเยอะไหมก็ดูเยอะนะฮะตัว C นะทุกคน ตัว C เงยฟ้าขึ้นมาแล้วพ่นไฟลงพื้น ไม่โอ้โห damage สุดจริงท่ากว้างมากทุกคนแต่ว่า มันก็เหมือนกับมอนจะโดนไม่แรงว่ะ <laughs> โอ้ท่าอลังการเนี่ยความแรงนี่พึ่งพาไม่ได้เลย มา แต่ก็เจ็บนะฮะท่านี้ผมว่าถ้าเอาไปเล่นกับคนนี่เจ็บแน่นอนอ่ะ ถ้ากับมอนอาจจะไม่เท่าไหร่นะเพราะมอนเนี่ยมันเลือดเยอะกว่าคนมาก ตัว F อ่ะ ตัว F ใช้ไม่ได้นะกดตัว V อีกครั้งนี่คงจะกลับมาร่างเดิมนะฮะ มาพ่นไปปึ๊บนะครับย่างสดมาเลย ตัว X นี่ก็เหมือนจะโดนตั้งฝูงนะครับนี่ติดอีกไนท์ทุกตัวครับเฮ้ยท่าตัว X ถือว่าเป็นท่าที่ดีนะฮะเอาไว้ตัดฮาคิได้คือตัดฮาคิได้หลายท่าเลยอ่ะถ้าจะเอาไป PP นะเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งมันบินได้ดูดิทุกคนโห เป็นชายชาติมังกรเลยทีเดียว ปึ้ง ตุ้มโอ้ แต่ท่าก็หมดนะครับสรุปว่าชุดเดียวไม่เจาะนะฮะเราต้อง ใช้ร่างปกติเสริมด้วยนะครับปุ๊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 บ ปุ๊บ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  ถ้าจะไม่แรงแต่รัวมากๆทุกคน การ จุดป่านะครับ จุดป่าไฟเผาป่าโดยมังกร ผู้ร้อนเล่า พูดไปได้เรื่อยตุ้มเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวมังกรเป็นไรวะอ๋อคือแสดงว่าส่วนสำคัญของมังกรเนี่ยมันอยู่ที่หัวไงทุกคนถ้าเกิดว่า PP กันเนี่ยต้องโจมตีหัวของมังกรนะซึ่งเราก็คงโจมตียากหน่อยหนึ่งนะเพราะว่าไม่รู้ว่าส่วนที่แท้จริงที่เราตีแล้วโดนเลือดมังกรลดเนี่ย มันอยู่ตรงไหนกันแน่นี่เปิดท่านี้ดูไม่เห็นเลยทุกคนต้องเปิดทางที่ช่วยถึงจะเห็นหัวมังกรว่ากำลังอ้าปากอยู่แน่ โอเคนะทุกคนก็ คิดเห็นยังไงกันบ้างครับกับผลมังกรเนี่ยก็มารีวิวหรือว่าแนะนำให้ผมได้นะครับหรือว่าใครอยากแชร์ประสบการณ์ผลมังกรกับเพื่อนๆดูนะว่าทำไมตัดสินใจเล่นหรือไม่เล่นผลนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายฮะ